มื้อนี้อยู่ที่ทางนาเหนือ มาเบิ่งพี่น้องดำนา กำลังดำนากันอยู่ มื้อนี้มีสมาชิกมาดำนาหลายหลายมื้อนี้ กลุ่มชาวนาดำนา ดำนาไอ้หมวดอามเนาะ หลายหลายมื้อนี้นะ มีหลายคนบ่มื้อนี้
หลายอยู่จ้า
จักคนค่ะ <laughs> ฮอดอยู่บ่สามสิบ
บ่ สิบห้าคนจ้า
โอ้ สิบห้าคน น้ำหน้า หน้าอันน้าป้อมเนาะ
หน้าหมวดอามจ้า
หน้าหมวดอาม
มันคิดกล้องแล้ว อันนี้นะ ทายเราทายเรานักทายผู้บาดยางโพด
เป็นจั่งใด
ขาขากับโค้งๆซะที
นั่นแหละดี <laughs> ของแปลกละดี โอ้ยหน้าหน้าผสมสมงามแท้
เออก็งามเลยคนงามเนาะ
<laughs> งามมะลิเนาะผสม มาแน่พุ่นนะ
หน้าหน้าผสมงามกว่าหมู่เด้อ
แม่น งามอีหลี ผสมแม่นหยังมันคือนอนแล้วนะ
ไหน
นั่นเด้
มองได้อ่ะ
มันเมื่อยเนาะ สร้างมันดอกมันติดอยู่
เมื่อย
หืม แม่นหยัง
หาไปบ่ได้นอนดอก
<laughs> เออ อันนั้นเถียงไผผสมคือคักแต่ ของไผนะ
เสียงนางตื้น
โอ้ คือคักแต่บัดนี้ มาดำนาอยู่นี่มีแต่ไทบ้านเฮาบ่ป้า
ฮะ
มีแต่ไทบ้านเฮาบ่
บ้านนั้น
เราไปจะได้เลยนาง
บ้านน้องเขาแน่สองบ้านคนสองบ้าน
อืม เออ
ทายแล้วก็
จ้า
บ่ได้มีโรคหยังปลอดภัยทุกคนก็เอ๊ก็เอ๊
ดีแล้วล่ะมีหลายบ้านนั่นแหละ หักแพงแบ่งปันกัน อือหือ มันนี่มีไฟฟ้าเต็มดวงเนาะแสงแสงสว่าง กระจ่างจ้า
ไปทำมาอย่างนำกับ
เหลือเท่านี้บ่ บ่อยากไป เหลือเท่ามองเจ้าดำนี่แม่นบ่ น้าเพิ่นนี่
โคตรเถียง
โอ้ย
กล้าไม่พอ
โอกาบ่พอนะ
ลูกนึงก็ยาวคักหลายเฮาว่าจังน้อยหมอแอนเพราะว่าเฮาบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เดี๋ยวมันก็ลงมาอีกว่ามันยาก เออมันบ่ได้เกรงใจเฮาได้มันเว้ามันรูปหลังที่หลังเว้านักๆเลย อืม เพราะว่า น่ะเพิ่นเพิ่นว่าอยู่อันนั้น
เอาพวก คนบ่ว่าจังแม่นไผเอาน้ำเพิ่นนั่น
เราลืมแล้วกัน โอ้ยมันหลายคนแล้วจักไผเป็นไผ
อืม
อยู่ในกระโตมันนั่นแหละก็มึงบ่ให้ผู้อื่นบ่ถามและถือนางอยู่ตรง เพราะว่าเราเว้าเราไว้นั่นน่ะรถแล้วบ่เนาะ
ว่าอยู่หน้ารถ
ตะกี้นั่นให้ยายหนูยายหนูให้ตาอาบ
ขาตึง <laughs> มันขามันตึงบ่ เบิ่งบรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนา อย่ามานับเอาคอยดะ เออ
นี่ให้เขาเจ้าดำ ไปดำทางนี้น่ะ คนสิพ่ออยู่ดอก
อุ้ยมีภูเขา
เด้น้ำบัก
ล้อมรอบอย่างสวยงามเลย
ลืมค่ะกะแท้ ไปเอามันว่าบ่ได้ได้เงินก็ไปทอดน้ำมันทอดเงินมาก็มา มันกระโดงได้นะตามันหลาย ใครเป็นไผ
เจ้าบ่เขียนชื่อไว้เนาะ
ว่างนี่จงไว้ทุ่แม่ย่างขึ้น
มื้ออื่นดำใส่สัญญาไป ของไอ้แม่น่ะบ่ มันเป็นหยังหมู
โอ้มันกล้ารุดครับ มัดไหม
อ่า
มันลืมคักเลยมันยังว่ามันลืมขนาดบ่ให้มันยังว่าให้แล้วก็ไปซ่อนเอาคักคือหยัง
แล้วหนีไปดำใส่ยาไป ฮะ
แล้วนี่ก็ย่าแล้วมื้อนี้นะ
มื้อนี้แล้วแล้วเนาะ
เออมื้อนี้แล้วแล้ว
แล้วเท่านี้มื้อนี้มื้อ
ตัด สิตัดก้าตัดหางก้า เบิดก้าก็แล้วนะสิไปตัด
โอ้เบิดเท่านี้บ่
เออก้าเบิดเท่านี้
นายังหมดแล้ว
นะยังบ่แล้ว
โอ้กล้าเบิด กล้ามันเบิดก่อน นู่นบ้านหลังนั้นสวยสวย เป็นบ้านของ ที่แรกเขาว่าเฮือนเจ้าได้หันยา
บ่ นะพระเจ้า
เจ้าลาสมามีเงินมาสร้างบ้านหลังหรูแต่น้อ
ขายที่ขายเงาะขายทุเรียนอยู่ใต้พู้น
โอ้
อ่า
โอ้ยาไปมาเฮ็ดเฮือนอยู่นี่คักอีหลีก็ยังว่า
อืม
ที่แท้เราบ่ได้แม่นเนาะ
แม่น เจ้ามาทางไหน
มาทางนาก่อนละ
บ่ เป็นไรกะแม่งามแม่นบ่
บ่ข่อยทันได้ลงเบิ่งอยู่
เพราะว่างามได้เขาเจ้า
<laughs> ข่อยผ่านมาทางพี่ทางนาไอ้ไอ้นาอยู่พี่
อืม
บัดนี้ก็ขึ้นเมือแล้วเนาะ
อืม ขึ้นเมื่อแล้วมื้อนี้เบิดนี่ก็ขึ้นเมื่อไป มื้อแลงสิเกี่ยวหญ้า
มื้ออื่นเช้ามาดำนาไอ้แหม
แม่น
เอามานาไอ้แหมมาทางนาข่อยก็ได้เนาะ
ได้อยู่เพิ่นถึงมาทางนี้ก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่พอยากมา
อืม
โอ้ ไม่มาทางนาตัวเองแล้วมันจึงได้เลาะนา
แม่นแหละ มาโลดแหละเจ้ามาทางนาตัวเอง
เออ
เจ้ามาอยู่บ่
มา
มาดำบ่
มาดำ
เออเพิ่นป้าเทให้แล้วบ่
ให้เลย
ฮะ
ให้แล้ว
เออ
เพิ่นชวนมาดำป้าไปดำนาอัน
อืม
นาอันแม่เฒ่าข่อยเพิ่นว่า โอ้มื้อนี้เพิ่นมาดำนา หลายคนเด้อ มีสองบ้าน บ้านหนองสะพังกับบ้านแข เบิดกานี่เพิ่นก็สิเมือ ว่าบ่มีกาดำแล้ว
เสียงอย่างโคบอก ญาติเดือดได้เลือดฝนที่ตกย้อนอยู่บ่นี่ ตก ตกอยู่บ่เสีย ว่า ดึงมาก่อน ดึงมาก่อนน่ะจอย ฝนสิตกก็บ่ ได้อึงมาก่อน เออคืออยู่ปานนี้เหลือบ่ บ่ย่าน แล้วก็ยกก็ย่างไปอาข่อยย่านแล้วย่างมาดำสี่ก่อน
เออมาเด้อเก็บมาเด้อมาจ้า
มัดก้าบ่แล้ว
อ้าวดำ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 เสร็จแล้วก็เมื่อ
มาลงมา แล้วนะแค่นี้เนาะ
ผสมบ่ต้องดำดอกจ้าน่ะขนกล้ามาให้หมู่ จ้า
ไปลกสิด้ามมัดของมัด
ไป
แม่นบ่
นั่น
เอาดินสองโตของเฮาน่ะ เออ
<laughs> มันเลยเกินติ เอาทั้งซื้อหลีทั้งซื้อเหล่นเนาะมันก็เลยเกิน
เขียนหาสองเทื่อ แล้วให้จักเทื่อบาทนี่ นี่
<laughs>
เขียนหลายโพดแล้วนั่นนี่ เพราะมันเที่ยวไปหาเฮานั่น เมื่อนั้นเมื่อนี้เที่ยวจะถามกันอยู่หั่น มันก็สับสนเพราะมัน โอ้บ่เปลี่ยนชื่อ เนี่ยดอกไม้ก็มาไอ้ลิ้นก็มาบาดมึงใจมา
เออ จ่ายมาทั้งสองแม่นบ่ <laughs> จ่ายมาทั้งสองโลด อ่าโอ้ คุณไอริน
สายละบาทต้าเนี่ย
แน่กล้าบ่พอนาบัดนี้
มันก็สิเหลืออยู่ดอกว่างหาวงมัน
เออมาอยู่ตรงนี้มีแต่เทือกเขาเนาะ เทือกเขาสวยงามเขียวขจี นานี่เป็นตะเบิง ทุ่งนาก็กำลังไอ้เขียวงาม บางเจ้าก็แล้วแล้วบางเจ้าก็กำลังดำอยู่ อีกเดือนหน้าแฮ่งสิคักบัดนี้เขียวไปตั้งทงเลย นู่นตรงนู่นก็เป็นป่ายาง
ใส่แล้วสิเป็นลูกค่ะ ที่ใดก็ได้เงินคือกันนั่นละ
อืม
ตัวนั้นก็ได้เงินตัวนี้ก็ได้เงินเก่า
อืมสิบมัดบ่ <laughs> เอาบาดนี้ พวกเจ้าสิได้ยืนท่าเอาก้าแล้วบัดนี้
ตัวนั่นดอก
ไปยืมของสแหมก่อนเนาะ
นั่นก็เจ้า
แม่นแล้วก็ไปโลกให้ลาบัดนี้ก็ถูกแล้วว่ะ ไปไปเอามาสิบมัดที่เพิ่นโลกไว้แล้วนะ
เจ้านี่นะ
โอ้คนละเขาบ่ <laughs> พี่น้องบ้านหนองสะพังแล้วล่ะบ่เจ้า
ไม่ใช่ยำมึง
นี่บ่นะเจ้านะ
นี่เยอะค่ะเลย
โอ้
นี่หรอก
เจ้าดำแล้วบ่นะเจ้า
บ่นะไม่ยำ
ยังเพิ่นมาหาเอาเงินซะก่อน
ป้าขอทำว่านั่นที่เขาแก่ดี
อืม
ว่าไม่ไปเชิงคุณพ่อ ว่าที่เขาแก่ เขาดำแล้วมันมุ้ง
เอ้ยปันนึงก็ปัน
แม่คุณดำ
โอ้ อะไรอย่าเฝ้าไปดำเถอะไปหาเอาเงินเอาทองซะก่อน
เขาไม่ค่อยไปเป็นไงจ้ะ
บ่
นะก็มาเหมือนนี่ล่ะ
เออ
เขาจะหันเป็นใหญ่เลย
บ่แข็งแรงปานใดพอสู้ได้อยู่
อืมพอไปได้อยู่
อืม ไอ้ลิ้นเจ้าแล้วล่ะบ่
ย่างเขาได้ดำ หักว่านได้ตัวนี้ยอดนี่คงที่
เออ
มันคงใจเหียนะมันคุ้มถึงคงใจ
แต่ยังคงแก่ท่านได้ดำ ว่านก้าไว้
ยายลีแล้วล่ะบ่
ว่านไว้มือเขาไปเที่ยวละวันที่หนึ่ง
แล้วนี่พันดาม แล้วนี่ก็ยังยังจะมอง
มาแต่เขาไปเที่ยวเขาก็มาว่านก้าตื่นเช้ามาน่ะ
อืม ไปเที่ยวไอ้นครพนมน่ะบ่
เออ
<laughs>
อยู่คันเดียวกันบ่หรือคนละคันที
ว้ายก็อยู่คันเดียวแหละเนาะ
คันเดียวเนาะบ้านเฮาเนาะ
เจ้าอยู่ทางหน้าข่อยหั้นเด้
ข่อยน่ะอารมณ์เสียข่อยคือ หาข่อยโอ้ข่อยเบื่อข่อยอารมณ์เสียนางอยู่บ่ม่วนเด้องวด ข่อยอยากไล่อีกชู
อยากไล่มันเฮ็ดหยังมันน่ะพาม่วนเด้
โอ้ย เจ้าก็เบิ่งม่วนตายเหืองเว้า ไปสิร้องเพลงไปสิเฮ็ดหยังมีแต่เว้าอยู่
<laughs>
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นบ้านพี่น้องเอ้ย
ปาปาปาเมือเมือเมือเปิ้นบ่โลกกามาให้จักเทื่อ
แล้วแล้วเมื่อจะง่ายแล้วแล้ว
เพิ่นลกไหลอยู่
เบิดกล้าแล้วนะ
ให้ผสมดำผู้เดียวบัดนี้
เออว่าฉันแหละ
มาเกรงใจนะไปของลงมาเนี่ย อ้าพี่น้องเล่าบัดเนี่ย
เออน่าเอาเอาลาว
ทายอีกแน่ทายแววอีกแน่เขี่ยมานะผู้มีเขี่ยมาก็มีเด้อสนอก
เด้เขาก็ทายเราอยู่พุ่นน่ะ
เออมีบ่แปลว่าให้ผมนะ
แน่
โอ้
ก็เชื่อใช่ก็เชื่อ
โอ้
โอ้
ไอ้สา
ว่ายมักมักเคี่ยวบ่คือบ่ปลูกต้นหมากว่านี้
กูอยู่ไม่หักก็ได้
ยายแววจะจะสีแหละ
หกสิบสี่
น้อยก็ดอกแก้วอยู่
โอ้เจ้าตำหลังก่อนนะ
มาแล้วก็น้อยนะล่างแล้ว
บ่
ล่างแล้วน่ะยังน้อยนะเราน่ะ
อืม
ว่ายังสาวอยู่เนาะ
ซ้ำลูกพวกไอ้ซู
สิไปย่างสิมากินหมูอยู่นี่
ซ้ำพวกไอ้ซู
เก้าเก้าบ่แล้ว
ไปไปกินบักม่วงก่อน
บ่บ่บ่กินน้ำกันตาดำหน้าผม
ยังสาวอยู่
หกสิบสี่กับศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ไปดำมายังมะม่วง ตาดำหน้าซอยเพี้ยนเดียวกันซอยหมูเดียวกันแต่เนี้ยเมื่อข่อยเมื่อเลยแหละข่อยไปอ้วนได้ ทำไม่ย่างไว้พวกก็ใช้เกลือก็ย่างขึ้นเทิงเลยแหละ บ่อนดำไปอยู่ในบ้านน่ะ
นักค่ำคือบ่มาดำเนาะ
แค่ข้ามันบ่มาดอกอาเอ้ย
แล้วได้ผัวโจ๊กได้ถือว่า
เราไปสิมาเรามาเบิ่งเลาะ
อืม
ได้ผัวดี
วานนี่เราก็ว่าเมื่อยเมื่อยตาข่อยบ่ว่า
ว้าว
ผัวบ่อยเฮ็ดหยังข่อยก็ได้ผัวดีอยู่
บ่มาเด้ว่ะ อยู่แต่เฮือน
ผัวก็บ่อยเฮ็ดหยังอะเฮ็ดแต่นา
อ่า
เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกเฮ็ดแต่นาเพิ่นว่าแต่ซั่นว่า
น่ะ
หยังก็บ่ต้องตี
ซุมมาเจ้าสมาได้ผัวโจกแท้
ให้ได้จบได้เขาให้เฮ็ดแต่นา
อื
ก็เฮ็ดกับข้าวให้เขากิน
ม โอ้ย
เพิ่นนี่เฮ็ดกับข้าวกินแล้วหาข้าวให้แล้วไปโลดอยากไปนอนไสกันแล้วว่า
นั่น มันเอาไปนอนน้ำ
บ่หนาเรียบร้อยแล้วบ่ได้นอน นอนไผนอนมันซุมื้อนี้
ทำงานนั้นนี่คือก่อน
นอนไผนอนมันข่อยก็อยู่ตาราง
อยู่บ้านแล้ว